สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมว่านอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นว่านเก่าแก่เพราะมีอยู่ในตำราว่านเก่า แล้วก็ยังคงมีให้เห็นกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ส่วนใหญ่ช่วงหลังก็อาจจะเน้นเป็นไม้ประดับนะคะ ว่านตัวนี้เป็นได้ทั้งสมุนไพรแล้วก็ เออบ้านนี้เน้นไปทางเรื่องของสมุนไพรเป็นหลักนะคะ ว่านตัวนี้ ถ้าปัจจุบันเราจะเรียกกันว่าต้น ว่านกาบหอยแครงนะคะ แต่ว่าถ้าในตำราว่านจะเรียกว่า ว่านหอยแครงนะคะ เขาบรรยายเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าลักษณะของว่านหอยแครงนะคะ เป็นไม้เจริญใบ ก็คือเป็นไม้ที่มีใบเยอะนั่นเองนะคะ ใบแข็งใบแข็งยาวปลายแหลมคล้ายต้นมะนิลา มะนิลาก็จะเป็น พืชวง หางจระเข้ที่เขาเรียกอากาเว่อะค่ะ ที่ใช้ทำเชือกป่านเชือกมะนิลาที่เป็นเชือกที่ใช้กับเรือ เพราะว่ามีความเหนียวแล้วก็ทนมากนะคะ ก็คือลักษณะของเขาก็จะเป็นไปแบบนั้น คือมีลักษณะการตั้งต้นชูใบในลักษณะแบบเดียวกัน แต่ว่า มีขนาดที่เล็กกว่ามาก แล้วก็ใบไม่ได้แข็งหรือว่ามีหนามเหมือนพืชพืช พืชวงนั้นนะคะ จะแข็งกว่านี้ อันนี้มันจะเป็นลักษณะถึงแข็งก็จริง แข็งตั้งชูก็ดี แต่ว่ามันจะเปราะนะคะ ใบเขาจะเปราะมาก เปราะกรอบมาก อันนั้นมันจะเหนียวกว่านี้เยอะ หน้าใบมีสีเขียวแก่ หน้าใบเป็นสีเขียวแก่นะคะ หลังใบมีสีม่วงแดงเข้ม ต้นสูงไม่เกินคืบ คืบของคนโบราณคงใหญ่มากเนาะ เรานับแค่ต้นอย่างนี้นะคะ คืบ อันนี้คืบ คืบของคนตัวสั้นๆ มือสั้นๆนะคะ โดยมากเป็นใบออกมาจากลำต้นในดิน แต่อันนี้พอสูงขึ้นเขาก็จะออกมาแบบนี้ แต่ถ้าเป็น เตี้ยติดดิน อันนี้คือต้นลูกเขา เขาก็จะมีลูกแบบนี้ นะคะ ดอกเป็นกระเปาะเหมือนฝาหอยแครง นี่คือที่มาของชื่อนะคะ ที่เขาได้ชื่อว่าว่านหอยแครงก็เพราะว่าดอกเขาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนฝาสองฝาของหอยแครง หนีบเอาไว้อย่างนี้ อันนี้ก็คือกาบ กลีบเลี้ยงนะคะ แล้วก็ตัวดอกจริงๆจะอยู่นี่ ฝามีสีม่วงแดง เกสรข้างในเป็นสีขาว คงน่าจะเหมารวมกลีบดอกด้านในนี้ว่าเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าตัวเกสรจริงๆของเขาอะ ปลายเกสรจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าในตำราคงระบุหมายถึงเกสรก็คือส่วนกลีบเลี้ยงข้างในอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะที่เป็นสีขาว ยื่นออกมาจากข้างใบ นี่นะคะ สะ ฝานี้สามารถปิดเปิดได้คล้ายกับไม้จำพวก ที่จับแมลงที่ปลูกกันมากตามสวนยาจีน คือกาบหอยแครงเนี่ยจะใช้เรียกสองตัว อีกตัวหนึ่งเป็นพืชที่กินสัตว์เป็นอาหารนะคะ เหมือนพวกต้นมะข้าวมะแกงลิง แล้วก็จะมีต้นกาบหอยแครงที่มันจะหุบ ที่มันจะหุบเอา เอาแมลงที่หลงเข้าไปตอมเกสรนะคะ ประโยชน์นะคะ แพทย์ตามชนบทจะใช้ใบสดสามใบเอามาต้ม น้ำต้มจะมีสีแดงคล้ายด่างทับทิม เอาน้ำตาลกรวดเติมลงไปเล็กน้อยพอหวานปลาแล่ม กินเป็นยาแก้ไอ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้อาเจียนเป็นโลหิต แก้ฟกช้ำภายในเนื่องจากพลัดตกหกล้ม ถูกของแข็งหรือตกจากที่สูง ยานี้นิยมใช้ทั้งคนไทยและคนจีน ชื่อเรียกว่านหอยแครง กาบหอย จีนเรียกอั่งเต็ก อังกฤษเรียก Common Spider Wort Wort นี้มันแปลว่าเหรียญหรือเปล่า การปลูกใช้แยกหน่อหรือลำต้นออกปลูกในดินที่ร่วนหรือดินปนทรายนะคะ รดน้ำอย่าให้ชุ่มนัก ทีนี้ปัญหาของว่านตัวนี้มันคืออย่างนี้ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีไม้ประดับตัวหนึ่งที่เอามาเรียกว่ากาบหอยแครงเหมือนกันนะคะ ลักษณะต้นเป็นแบบนี้ คือจริงๆมันจะเหมือนไอ้ต้นเล็กพวกนี้เลย แต่มันจะไม่โต มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่มีทางที่ มันจะไม่มีทางที่จะขึ้นมาเป็นฝาหอยแบบนี้ แล้วก็จะไม่มีทางที่จะใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเป็นไม้คลุมดินไม้ประดับเล็กๆที่มี ที่มีรูปร่างแบบเนี้ย ที่คล้ายกับหอยแครงมาก แต่ แต่จะไม่ใช่ จะเรียกว่ากาบหอยแครงเล็ก คือ คือจะ คือจะต้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่สีจะเป็นแบบไอ้ต้นเล็กๆพวกเนี้ย แต่มันจะไม่โต ไม่โตไปหน้ามาหลัง อย่างมากมันก็ยืดยาวออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไม่มีดอกที่เป็นกาบหอยแครง แล้วทีนี้มันก็จะมีการเข้าใจผิด เอาต้นเนี้ยมาต้มกิน ซึ่งเคยเห็นหมอพื้นบ้านหรือผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าถ้าใครไปหลงกินต้นเนี่ยมันจะคันคอมากนะคะก็แสดงว่ามันสรรพคุณมันมันไม่เหมือนกันกับกาบหอยแครงหรือว่านหอยแครงต้นแท้ๆแต่ดั้งแต่เดิมนะคะเพราะนั้นก็เลยเอามาให้ดูเพื่อเพื่อให้ระวังกันด้วยว่าณตอนเนี้ย เริ่มมีคนหลงเรียกไอ้ไม้คุมดินไม้ประดับต้นเล็กๆต้นเนี้ยนะคะ พอดีไม่ไม่มีสีธรรมดากลายเป็นไม้ด่างอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ขายเป็นไม้ด่าง นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้เลยแต่ว่ามีสีแบบนี้นะคะก็ลองนึกภาพไอ้ไอ้ต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะแต่ที่มันไม่มีทางจะโตอ่ะมันจะเล็กๆแบบนี้ นะคะ เพราะนั้นก็ใช้ให้มันถูกต้นด้วยถ้าเริ่มใช้จากผิดต้นเนี่ย นอกจากไม่หายแล้วยังอากาศจะก่อให้เกิดอันตรายได้ด้วยก็เลยจะมาฝากเอาไว้ว่า ว่านกาบหอยแครงหรือว่านหอยแครงในตำราโบราณเนี่ยก็มีสรรพคุณที่ดีแล้วก็เขาก็จะปลูกติดบ้านไว้มันก็น่าจะเหมาะสำหรับยุคสมัยนี้ที่กำลังมีโรคติดต่อร้ายแรงระบาดอยู่นะคะสามารถกินเป็นยาแก้ไอแก้ร้อนในกระหายน้ำอาการร้อนในกระหายน้ำก็คือกินน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักอิ่มค่ะมันจะเกิดมากกับคนที่นอนห้องแอร์มีชีวิตอยู่ในห้องแอร์ประจำอ่ะพวกเนี้ย กินน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็จะเป็นอาการคอแห้งนะคะเพราะว่าในห้องแอร์เนี่ยถึงมันเย็นก็จริงแต่ว่ามันจะทำให้น้ำในร่างกายอะระเหยไปมากกว่าปกติ เรายังแก้อาเจียนเป็นโลหิต ก็คืออาการฟกช้ำดำเขียวทุกอย่างมันก็เท่ากับว่ามันช่วยกระจายเลือดลมได้ดีมากให้ใส่น้ำตาลกรวดหรือถ้าไม่มีก็เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะพอให้มันมีรสชาติและอีกอย่างน้ำตาลหรือน้ำผึ้งเนี่ยมันก็จะช่วยนำพาสารสำคัญที่เป็นสมุนไพรสำคัญที่อยู่ในพืชวัตถุต่างๆอะค่ะสามารถที่จะเอาไปดึงไปให้ร่างกายใช้ได้ไวขึ้นนะคะ ก็ฝากเอาไว้ว่านหอยแครงว่านกาบหอยแครงนะคะสมุนไพรดีๆที่อย่าไปเผลอใช้ผิดต้นเนาะวรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องว่านกาบหอยแครงเพียงแค่นี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีให้กดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ